มากินแล้วนะคะ
เอกด้วยนะคะ วันนี้ก็จะมากินอะไรก่อนนะ
เอ่อสุกี้นะคะ
ซุกี้นะคะ
อ่าวันนี้นะก็มีเพื่อนหลายคนนะคะหกคนเลยนะคะ เป็นแก๊งเลยนะคะ เป็นแก๊งเลยนะคะ
ก็จะบอกนะคะเมอร์นี่มาใกล้ๆค่ะ คือเส้นไม่สุกนะคะใครทำเนี่ย
แล้วเส้นไม่สุกนะคะ ใครทำเนี่ยนะคะแย่แย่ค่ะแย่แย่แย่
อ่าไปไปรีวิววันนี้กูจะกินวันนี้
แล้วก็เราก็จะมารีวิวนะคะ จับซี่แกนนั่งยืนสื่อแหละ เห็นไหมเนี่ยโคตรสวยนะเห็นไหม
กินได้ปะนี่
เอาไว้ตี
อ่าไว้ตรงนั้นเลย
เอาเบอร์มันบ่ได้ถ่าย
เส้นมันบ่สุกแหม
ค่ะ วันนี้ก็จะมากินแบบ
อ่า อ่าก็จะเป็นก็จะมีผักบุ้งกับเนื้อแล้วก็เส้นนะคะ
ไม่อร่อยเลย ผักมันก็ต้องกิน
ในผักบุ้งฉันไม่มี
ผักบุ้ง
โอ้นี่ไงนะคะ ผักบุ้งโอ้ยหาเอ้ย
ได้เที่ยวและบ่
ยัง
ยังค่ะสุดท้ายค่ะ
ยังค่ะ
เอาเอ๊ะกินอะรีบๆกินข้าวมันใหญ่เออให้มันออกดัง
รีบไปไหน
ก็คนคนถือกล้องคือสวย
ไม่ได้ ต้องกลับพร้อมกันไม่ได้
กาจะงง
กินข้าวเสร็จก็ไปปิดหน้าต่างปิดอะไรให้เรียบร้อยรอครูเดี๋ยวครูเดินไป
ครูคะหนูอยากไปนำ
กูบอกให้
เออครูอาจจะบ่กินก็ได้
ครูมาตรงกี่ครู
ครูอ้วนแล้วเนี่ยครูเธอเนี่ย
โอ้
บ้าเดี๋ยวครูว่าอ้วน
เอาผมอ้วนตัวนี้
ยิงเองที่ครูว่าบอกว่าทางบ่เอาผ่านเบาๆอย่างเลยแบบ
เมื่อกี่โพได้ผม
เออลืมค่ะลืมค่ะอันนี้ค่ะ
นี้ ที่อันตอนที่เขาจะทายถึง
นี่นะคะ
อัน
ไง
นี่นะคะ ก็จะมีเอ่อผักบงอ่าผักบงแล้วก็
อู้หูขามันเต็มฟิล์มออกไป
เหมือนกันนะคะ ก็จะเป็นเอ่อเนื้อนะคะไม่ดูเนื้ออะไรนะคะทุกคน
ครูอ่ะโทรศัพท์กูได้ล่ะ
เนื้อหมา อาจจะใช่
เนื้อแล้วเสา
อันนี้ก็คืออันนี้เนื้อไดโนเสาร์นะคะ
เออเนื้ออะไรนะสาวนะคะแร่ไปตาม เรือแร่แล้ว
แต่ปะ
ไม่แสบเลยค่ะ
เจ้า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 
เขาจะถ่ายคลิปอยู่ เขาเป็นคนเห็นเองเลยนี่ฉันกิน
นี้นี้นี้
เขาก็ลง
จนกว่าแบบ โอ้ยอย่าเข้ากล้องหลายดอกเออน้อง
เออ เส้นก็ไม่สุกนะ
เส้นก็แข็งๆนะคะใครใครทำนะคะ แย่มากเลยค่ะ
แย่ค่ะ แย่แย่แย่
ถ้าแม่มึงเห็นล่ะแต่
ฮะ อืม
อะไรจังบาท ถ้าแม่กูเห็นนะกูจมกูจะกินอีก
มันจะหมดแล้วนะคะ แข่งกันไหมคะ
โนค่ะ พิมพิมเมีย
อยู่กับไอค่ะ
อ๋ออยู่ห่าง
โซกล้องเห็นไหม เนี่ยจริงก็อุ้มน้องอย่างสัน เนาะอุ้มน้องมาเป็นทีมันจะหลอก.